โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับ เดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกท็อตแนมฮอสเปอร์จากอังกฤษจะเปิดบ้านเจอกับโบโดกลิมจากนอร์เวย์นะครับสเปอร์รอบที่แล้วชนะแฟรงก์เฟิร์ตประตูรวม สองหนึ่ง แต่ว่าล่าสุดในลีกนี่วันอาทิตย์บุกไปแพ้ลิเวอร์พูลทีมแชมป์มาเละหนึ่งต่อห้านะครับปอสเตโกคลูมาอยู่ในช่วงเก้าอี้ร้อนเลยครับตัวหลักๆก็วิคาริโอนะครับเกมรับปอโลได้พักมาเต็มๆน่าจะลงออกสตาร์ตตัวจริงมีเบนเดวิสอูโดกี้ด้านกลางเนี่ยพักทั้งปาปซาแล้วก็อีบิซูมาในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นจะกลับมาเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวหลักตัดเกมที่เหลือก็มีเจมส์แมดดิสันเบนทันกูคูลูเซฟสกี้ก็เป็นตัวสำรองในเกมลีกน่าจะกลับมาในขณะที่ส่วนเนืองมินกัปตันทีมก็ลุ้นหายเจ็บกลับมาช่วยทีมนะครับหน้าเป้าเป็นโดมินิกโซลันกี้ครับแล้วก็มีริชาริซอนเป็นตัวสอดแทรกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่โบโดกลิมเนี่ยโอ้รอบที่แล้วหักปากกาเซียนครับชนะจุดโทษลาซิโอผ่านเข้ารอบมาเกมล่าสุดในลีกก็เปิดบ้านชนะออสโลมา สามศูนย์ นะครับแต่ว่าคนุเส้นกุนซือก็เจอปัญหาใหญ่ครับสองแกนหลักติดโทษแบนนะครับอันเดสเฮอร์เมอร์สัน กับพาทริกเบิร์กโดยเฉพาะพาทริกเบิร์กนี่ถือว่าเป็นห้องเครื่องคนสำคัญเลยครับแต่ละก็นิกิต้าไฮคินเป็นประตูนะครับเกมรับกุนเดอร์สันตรงกลางอูบิกซอเน็กครับแนวรุกก็สามประสานยันเฮาโอเลบลอมเบิร์กคาสเปอร์ฮอกทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับก่อนเกมเขามองสเปอร์เป็นต่อเยอะพอสมควรนะครับแม่ดูแล้วเหลือถ้วยเดียวให้ลุ้นแถมปัญหาโบโดกริมเนี่ยอาจจะดีกับลาซิโอมาแต่ว่าพอไม่มีพาทริกเบิร์กตัวหลักพี่เจตมองว่าเกมแดนกลางจะยั่วไปเยอะประกอบกับความมุ่งมั่นของสเปอร์กับถ้วยนี้ด้วยนะครับดูแล้วเนี่ยประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับสเปอร์มีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านชนะขาดถึงสองประตูได้ครับให้เชียร์ท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย